ข่าวรอบเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ วันที่ สี่ เมษายน เวลา สิบนาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ เป็นประธานเปิดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี อี แอล ซี และสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพภาษาอังกฤษ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งเป็นกิจกรรมการขับเคลื่อน พัฒนาการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษา ซี อี เอฟ อาร์ ดำเนินการโดยคณะศึกษานิเทศก์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางเมตตาถวิลไทย นางสัมพันธ์ถวิลไทย ร่วมกับโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ นำโดยนายชันชัยชนิสะ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ พร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ ในรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ วันที่ ห้า เมษายน เวลา เก้านาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มทุกกลุ่ม ร่วมการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ณ ห้องประชุมบ้านร่มเย็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ วันที่ ห้า เมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ โดยมีนายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรม กีฬาวันวานสายสัมพันธ์สามัญศึกษานครสวรรค์ครั้งที่ หก โดยมีขบวนพาเหรดนักกีฬาของสหวิทยาเขตร่มเกล้านวมินทร์ สหวิทยาเขตอัชราลัย สหวิทยาเขตตากฟ้าตาคี สหวิทยาเขตทุ่งหินเทิน และสหวิทยาเขตวิมานลอย พร้อมด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ และการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ปะทะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตร ณ สนามกีฬาโรงเรียนนครสวรรค์ วันที่ เจ็ด เมษายน เวลา เก้านาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย และเหรียญจักรพรรดิมารา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบแปด และจังหวัดพื้นที่ในรับผิดชอบ ณ ห้องประชุมราชสิทธิเวที สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ และเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ พร้อมด้วยนายรังสิวุฒิพุ่มเกิด รองผอ.สพม.นครสวรรค์ และเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือครอบครัว นักเรียนโรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตเมื่อวันที่ สี่ เมษายน เป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท เพื่อเป็นการให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ครอบครัวของนักเรียนในเบื้องต้น วันที่ แปด เมษายน เวลา เก้านาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอาคารโดมอเนกประสงค์ โรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยา ณ โรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยา วันที่ สิบสอง เมษายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ณ ห้องประชุมราชสิทธิเวที สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ วันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา สิบนาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา เอส พี เอ็ม เอ็น ดับเบิลยู Model สู่ความเป็นเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการนำเสนอนวัตกรรมการจัดการศึกษาในแต่ละโรงเรียน สอดคล้องกับ เอส พี เอ็ม เอ็น ดับเบิลยู Model สู่ความเป็นเลิศ เจ็ด คิว ณ ห้องประชุมราชสิทธิเวที สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ และเวลา สิบสามนาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ เข้ารับการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ระยะเวลา หนึ่ง ปี ในรอบ หก เดือน ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ โดยมีคณะกรรมการการประเมินดังนี้ นายสุดเขตสวยสม ประธานกรรมการ ผอ.สพม.สุโขทัย ว่าที่ร้อยเอกสาโรจน์ยกให้ กรรมการ ผอ.สพป.นครสวรรค์เขตหนึ่ง และนายวันชัยเกิดมีโพธิ์ กรรมการและเลขานุการ ผอ.สพม.กำแพงเพชร ณ ห้องประชุมราชสิทธิเวที สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา แปดนาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ พร้อมด้วยนายรังสิวุฒิพุ่มเกิด รองผอ.สพม.นครสวรรค์ และผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ร่วมโครงการประชุมสัมมนาทางวิชาการ เรื่องมัธยมศึกษา สถานศึกษานิติบุคคล และประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ ห้าสิบสองโดยมีดอกเตอร์พัฒนะ พัฒนทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมการบรรยายพิเศษ นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ในครั้งนี้ นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ ได้รับโล่รางวัล ผู้บริหารการศึกษาดีเด่นจากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา เก้านาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ พร้อมด้วยนายรังสิวุฒิพุ่มเกิด รองผอ.สพม.นครสวรรค์ และผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ร่วมโครงการประชุมสัมมนาทางวิชาการ และประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ ห้าสิบสอง จากสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย พร้อมเลือกตั้งนายกสมาคม และคณะกรรมการบริหารสมาคม ชุดที่ ยี่สิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เวลา สิบนาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ พร้อมด้วยนางขวัญเรือนเสนานันท์ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และนางสาวรังสิมาผู้แปลง นิติกรชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายและคดี เข้าศึกษาดูงานการบริหารจัดการสู่การเป็นเลิศ นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี โรงเรียนราชโบริกานุเคราะห์ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เวลา สิบสามนาฬิกา นายรังสิวุฒิพุ่มเกิด รองผอ.สพม.นครสวรรค์ พร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ลงพื้นที่ร่วมงานฌาปนกิจศพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์เสียชีวิต และมอบเงินช่วยเหลือครอบครัว จำนวน สามพัน บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้ความช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ครอบครัวของนักเรียนในเบื้องต้น วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เวลา เก้านาฬิกา นายสมบัติล้อจงเฮง รองผอ.สพม.นครสวรรค์ พร้อมคณะร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมบ้านร่มเย็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน เวลา เก้านาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ ร่วมการประชุมสัมมนา เรื่องการส่งเสริมความรู้ด้านกฎหมายการศึกษา และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา โดยมีนายสุเทพแก่งสันเทีย เลขาธิการสภาการศึกษา เป็นประธานในพิธีพร้อมบรรยายพิเศษ ณ โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดนครสวรรค์ และเวลา สิบห้านาฬิกา นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ ได้บรรยายพิเศษ เรื่องหลักการบริหารการศึกษา การขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติและจุดเน้นของสพม.นครสวรรค์ ให้แก่นักศึกษาการฝึกปฏิบัติการทางวิชาชีพ บริหารการศึกษาของนักศึกษาหลักสูตรปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผอ.สพม.นครสวรรค์ พร้อมด้วยกลุ่มนโยบายและแผน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอาคารสถานที่ของโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ ได้ประสบวาตภัย มีดอกเตอร์ณัชชานนท์ยอดทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ นำเยี่ยมลงพื้นที่เพื่อดูอาคารสถานที่ และตรวจสอบความเสียหาย ณ โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ และเวลา สิบห้านาฬิกา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอาคารสถานที่ของโรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์ ได้ประสบวาตภัย โดยมีนายอิทธิรัตน์น้อยเกิด ผู้อำนวยการโรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์ นำเยี่ยมลงพื้นที่บริเวณอาคาร ตรวจสอบความปลอดภัย และความเสียหาย ณ โรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์ ทั้งหมดนี้คือข่าวรอบเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์